านค้าค่ะ กล้องชัด ภาพชัดมาก ฝรั่งจะมาซื้อเหล้าถูกไหมคะ ตอนนี้ประมาณเกือบทุ่มนะ6 โมงกับอีก 55 นาทีของ 14 เมษาซื้อเหล้าขาวจ้า เจ้าของร้านก็เอาเหล้าใส่ถุงแล้วค่อยสแกนจ่าย 70 บาทนะ you 70 บาท 70 บาท สแกนปุ๊บเอามาให้60 บาท
อืม
จ่ายไม่ครบอ้าวเขวี้ยงถุงใส่แม่ค้าอีก
อ้าว อ้าว
แล้วจ่ายไม่ครบ แม่ค้าก็ทวงตังค์ you 10 บาท 10 บาท ฝรั่งหันกลับมาแล้วก็ด่าหยาบ ด่าด้วยคำว่า F อะค่ะ
อืม
F Y อะค่ะ F แล้วก็ U อะค่ะ
อืม
เดาออกไหมว่าด่าว่าอะไร
คือเขาอยากกินพวกพืชผักสวนครัวบ้านเราไงฟักแฟงแตงโม
ใช่ ประมาณนั้นเลยพี่
เออ
แม่ค้าก็เลยชี้หน้าหลับผัวแม่ค้าเสื้อม่วงมาละนี่ ถือมีดสปาร์ต้ามาแต่ไม่ได้ฟาดนะ เอามาขู่
อืม
you ออกไปเลย you ออกไปเลยเนี่ยติดตัง I 10 บาทเนี่ย you ออกไปเลย you ออกไปเลย ตังเติงก็ไม่เอาแล้วนะ10 บาทอะ จากนั้นก็ดันตัวฝรั่งฟินแลนด์คนนี้ออกจากร้านไป ไม่วายนึกว่าจะจบแค่นี้ เวลาทุ่มกับอีก 56 นาที ตีซะว่าอีก1 ชั่วโมงถัดมา ย้อนกลับมาที่ร้านใหม่ แล้วก็มานั่งชิงช้าแถวร้าน เจ้าของร้านก็อยู่ในร้านก็เห็นละอ้าวฝรั่งมาอีกแล้ว ฝรั่งรั่วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ทีนี้ก็เหมือนจะมาโวยวายใส่ร้าน แม่ค้าตอนแรกก็เหมือนจะดึงเสื้อนะให้อยู่ไปไปไปอย่ามานั่งชิงช้าไอไปไปไปแล้วไม่รู้คุยกันในท่าไหนเพราะสื่อสารฟังกันไม่เข้าใจ แล้วผัวเสื้อม่วงมาอีกละถือมีดมาอีกแต่ยังไม่ฟันนะคะ ชี้หน้าบอก you get out get out อย่างเงี้ยออกไปออกไป คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องละค่ะ สักพักเมียมาตาม พอเมียมาตามไอ้จังหวะเมียมาตามมันเกิดเรื่องตรงนี้ตรงที่ว่ามันมีการกระชากกันแล้วเสื้อฝรั่งอะขาด พอเสื้อฝรั่งขาดปั๊บมันก็ตุบตับตุบตับอีลุงตุงนางแต่คนอยู่เยอะนะเพราะเห็นว่าเสียงดังโวยวายกันละ โวยวายเสียงดังเห็นไหม เนี่ยเริ่มตีแล้วค่ะ เอาไม้กวาดฟาดแล้วค่ะ
แม่ค้านะแม่ค้า
แม่ค้า นั่นน่ะ
โอ้โอ้เนี่ยละ
หัวชาร์จแล้วหัวชาร์จละ ดันไปเปิดเขาตรงนั้นแหละ
เออ
ฝรั่งโดนตีไม่รู้ว่าโดนดอกไหนหมัดหรือไม้นะคะปากแตกเลยค่ะ
อืม
กล้องหลายมุมมาก นักข่าวได้วงจรปิดบ้านของเมียคนเจ็บมานะคะ เราให้ดูภาพกันวิ่งไปหลังบ้านนะ
มืดๆเนี่ยเนาะ
มืดมืดมองไม่ค่อยออก จากนั้นคนเจ็บก็จะเข้าบ้านใช่ไหม นั่นแหละ เสื้อขาดมาแล้วนะคะจังหวะนี้กำลังจะกลับบ้าน
อืม
เสื้อขาดมาแล้ว เจ็บมาแล้วนะคะ แผลที่กรามใหญ่มาก
อืม
นี่ค่ะ พาไปหาหมอละ
เมาด้วยใช่ไหม
เมา
วันนี้เราไปคุยกับคุณอ้อยครับคุณอ้อยเป็นเมียคนไทยเมียของฝรั่งต่างชาติคนนี้นะครับคุณอ้อยบอกอย่างนี้ครับร้องไห้ไปด้วยครับบอกว่าผัวเนี่ยชื่อว่ายาเรมิสเตอร์ยาเรหรือว่านายจเรชื่อภาษาไทยนะครับเป็นคนสแกนดิเนเวียคนฟินแลนด์คบกันมา7 ปีนะครับเธอยอมรับครับสงกรานต์ไปดื่มเหล้ากับผัวครับที่ร้านค้านะครับตั้งแต่บ่ายโมงนี่แหละจนกระทั่งทุ่มหนึ่งโอ้โหบ่ายโมงยันทุ่มหนึ่งเลยนะครับเธอกับผัวกลับบ้านมาเพราะว่าตอนนั้นเมาหนักมากจริงๆครับพอถึงบ้านปั๊บเนี่ยผัวอยากดื่มต่อมันยังไม่สุด
โอ้
มันทะเลาะกันครับมีปากเสียงกันเธอก็เลยโทรเรียกตำรวจก่อนนะครับนี่เธอร้องไห้แล้วเห็นไหมผัวโดนทำร้ายจนสาหัสเลย ก็โทรเรียกตำรวจก่อนให้มาคุมตัวผัวไปครับ
ทุกวันนี้อ้อยอยู่แบบอะไร
แต่กลุ่มวัยรุ่นคนก่อเหตุเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเธอไปแจ้งความกลุ่มที่นั่งดื่มกันแบบนี้ก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วมีปากเสียงกัน
อ้อยแบบ
หลังจากที่ตำรวจกลับไปนะครับผัวชาวฟินแลนด์ก็แอบออกไปกินเหล้าอีกแบบนี้เธอบอกว่าเอ๊ะกลับไปแบบนี้เห็นท่าไม่ดีแล้วครับก็เลยไปตาม
ต้องไปตาม
ไปตามไงเราเห็นคาตาครับวัยรุ่น7คนกำลังลุมตีอยู่ครับแล้วก็ไม้ไผ่แทงเข้าที่คอหอยโชคดีมันไม่แหลมนะครับแทงไม่เข้าหนังเหนียวว่างั้นเถอะพอเข้าไปห้ามปรามเธอถูกทำร้ายด้วยช่วงชุลมุนนะครับคุณอ้อยบอกกับเรานะครับเห็
หลาย2 อาทิตย์ค่ะเพราะว่า
นนะครับว่าไอ้กลุ่มคนเหล่านี้
อ้อยไม่ไลฟ์สดนะคะ
เอามีดสปาร์ต้าฟันเข้าที่กรามนะกรามหักขากรรไกรขาดโชคดีไม่เข้าคอนะถ้าเข้าคอป่านนี้ตายไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเธอดำเนินคดีแน่นอนอ้าวลองฟังคุณอ้อยดูครับ
อ้อยมองแล้วแบบแต่ผู้หญิงถือไม้ไผ่แต่ผู้ชายถือมีด อ้อยบอกมันไม่ใช่แล้วแต่ในจิตใจของอ้อยไม่คิดว่า จะถึงขนาดนี้ใช่ไหมเพราะเราก็ไปไปมามากินซื้ออะไรก็อยู่ที่นี่เราไม่คิดว่าเขาประสงค์ขนาดนี้เลยเหรอทีนี้มันก็มาลุมเหยียบน้องอ้อยเห็นท่าไม่ดีอ้อยคิดว่ามันต้องฟันซ้ำทีนี้อ้อยก็เลยเอาตัวตัวเองไปนอนราบทาบผัวเขาไว้ค่ะไอ้ผัวอ้อยไว้ค่ะอ้อยเรียกน้องเพราะว่าเขาเป็นอายุน้อยกว่าเนาะ ที่พอทาบตัวน้องไว้ อ้อยก็โดนเหมือนไอ้คนข้ามบ้านตรงข้ามร้านค้าก็วิ่งมาอีก2 คนคนหนึ่งซ้ายมือคนหนึ่งขวามือเนี่ยอ้อยคงถูกคนชื่ออยู่ขวามือนั่นแหละค่ะอ้อยบอกพี่เขาขนาดนี้แล้วยังจะเอาเขาอีกเหรอเขาจะตายแล้วเลือดเขาเป็นฟองแล้วเนี่ยเอามันให้ตายไม่ตายมันเก่งนักใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับคุณอ้อยบอกกับเรานะครับบอกว่าอาการของผัวเธอตอนนี้ผ่าตัดกรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าต้องรักษาอาการพอสมควรเลยครับเพราะกรามมันหักแล้วก็เหวอะด้วยแบบนี้ครับแล้วก็คุณอ้อยเนี่ยเกิดอาการแพนิคเพราะกลัวด้วยซึมเศร้าด้วยครับร้องห่มร้องไห้จนกระทั่งนักข่าวของเรานอกจากสัมภาษณ์แล้วเนี่ยต้องไปปลอบด้วยนะไปกอดด้วยให้กำลังใจนะครับเธอบอกเธอไม่กล้าอยู่คนเดียวนะครับปลอบกันอยู่นานจนกระทั่งเธอตั้งสติได้แล้วเธอดีขึ้นนี่ภาพนี้เห็นไหมฮะ
ก็โอ๋หน่อยปลอบหน่อยนะผัวไม่อยู่แล้วด้วยไปผ่าตัดแล้วทีนี้ ฟังร้านค้าบ้างนะคะคุณคำเพียรอาภรณ์แก้วอายุ36คนขายเหล้าเนี่ยแหละค่ะบอกวันนั้นฝรั่งมานะมาในทรงแบบเมาแล้วด้วยนะมาซื้อเหล้าขาวอ่ะแล้วราคาเหล้ามัน70อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเขาสแกนจ่ายมาแค่60
อ๋อคนนี้ใช่ที่บอกยู10 บาท10 บาท
ใช่
อ๋อ
บอก you เหลือ10 บาท10 บาทนะ you นะเขาก็ด่ากลับมา FU อย่างนั่นแหละ
ฟักแฟงแตงโม
ใช่ถูกต้องพี่จูนมันด่าทำไมเราด่าหลายครั้งด้วยโมโหไอ้คำนี้แปลออกไงก็เลยด่ากลับบ้างเขาด่าอะไรมาก็ด่าคำนั้นกลับไปเหมือนกันทีนี้ฝรั่งหยิบถุงเขวี้ยงหน้าอีกสักครู่จะได้เห็นภาพเราเพลย์ให้ดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเอาเหล้าออกจากถุงเหล้าถุงเขวี้ยงหน้าแบบนี้ ผัวเห็นละทีนี้ ผัวคุณคำเพียรเห็นละเอาละฝรั่งรั่วมาละ จากนั้นก็ออกไปจากร้านไปหลังจากผัวถือสปาต้ามาเคลียร์ใช่ไหมแล้วทีออกจากร้านไปแล้ววนกลับมาใหม่
อืม
เนี่ยเรื่องราวที่เล่าตอนต้นน่ะตรงกันหมดเลยนะคะแล้วเธอก็บอกอีกกลับมารอบนี้เมาหนักกว่าเดิมอีกแล้วมาด่าทีนี้ไม่ได้ด่าเธอคนเดียวด่าทั้งประเทศ
อุ้ย
FU Thailand อย่างเงี้ย
เออ
ทีนี้จังหวะนี้แหละเริ่มโมโหแล้วเพราะฝรั่งเริ่มชาร์จเริ่มเดินเข้าหา
อืม
ผัวของคุณทางด้านคุณคำเพียรเห็นไงเฮ้ยไอหมอนี่มาอีกแล้วผัวเสื้อม่วงให้ดูภาพก็เห็นแล้วก็ออกมาปกป้องเมียเพราะฝรั่งก็ตัวใหญ่อะทีนี้ก็ดึงกันไปดึงกันมาเสื้อขาดจังหวะนั้น และทีนี้ปรากฏว่าอ้อยคือเมียของฝรั่งมาตามผัวกลับบ้านเนี่ยกอดผัวละ กลับบ้านกลับบ้านอยู่กลับบ้านกลับบ้านน่ะทางนี้ก็ไล่ get out get out ออกไปออกไปสักพักก็มีการฟาดกันเกิดขึ้นก็ยอมรับแหละว่าเอาไม้กวาดมาตีเขาไปเบาๆหนึ่งที <laughs> เธอบอกว่าตีเบาๆหนึ่งที
เหมือนแหย่ไข่มดแดงเนี่ยจังหวะเนี้ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเขี่ยจิ้มจิ้ม
เออเนี่ยตีเนี่ย
เนี่ยเธอเป็นคนเปิดด้วยไม้กวาดแต่หลังจากนั้นนู่นผัวมาละ
ไปละ
ไปละ
รับกล้องไปละ
ก็เลยไม่เห็นไอ้ที่บอกรูมอะใครยังไงกันบ้างไม่เห็นค่ะฟินแลนด์ทีนี้ก็ฟินหมัดเลยทีเดียวอ่ะฟังดูค่ะคุณคำเพียรค่ะ
มีดไปเลียมผัวพี่ อันเอาวางไว้นี่ละเอาไว้ถ้าปอกน้ำบักพร้าว
เออ ครับ
เมาเรียงว่านะสัปปะตาอันยาวค่ะพี่นะเตีย
เออ อา
บ่มีดอกจ้าจะไปขอเบิ่งน้ำตำรวจเด้อ
ๆมีแค่มีดปลายแหลมนี่ล่ะ
จ้ามีดไปเลียมนี่ละ
แล้วได้ฟันเขาบ่เอื้อย
ถามว่าฟันบ่ผัวพี่นี่แทบจะบ่ได้ถือตัวมันเพราะว่าผัวพี่ก็เอาง่างขึ้นแต่ว่าเอาสันขึ้นบ่ได้เอาหลายคุ้มเนี่ยค่ะเอาสันขึ้นเพื่อที่จะคู่เขานั่นแหละแล้วชาวบ้านก็มารุมมาตุ่มกันจังเสีย
อืมๆๆๆ ครับ อืม อืมๆๆๆ อืมแต่ก็บ่ได้ฟัน
บ่จ้ะ
อืม
บัดนี้ที่เขาเป็นแผลอยู่เนี่ยคือเมียเขาน่ะเมาแล้วเกาะผัวล้มอยู่ตรงนั้นเจ้าไปเบิ่งเลยคราบเลือดอยู่ตรงนั้นก็มี
อืม อืม
จ้ะ
อืมเกาะผัวแล้วล้มหน้ากระแทก
จ้ะแมน แมนหนากระแทกเพราะเขาเป็นคนผู้ใหญ่อยู่แล้วบ่มันก็กระแทกแฮงอยู่แล้วเพราะเขาเมา
อืม อืม
น่าจะหินนะคะถนนอยู่หันล่ะ
ถนน หิน
บัดนี้ชาวบ้านก็เลยลุ้มเลยบัดนี้
โอ้วัยรุ่นที่นั่น
อ่ะฝั่งนี้บอกว่าชุลมุนวุ่นวายจนล้มเองกระแทกนะ
เออเออเออ
หน้ากระแทกหิน
เอาเหรอฮะ
ส่วนคนนี้ไม่ใช่ผัวของทางด้านคุณคำเพียรนะเป็นคุณน้อยคนที่อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันชื่อว่าคุณสุทัศน์มุขขุนทศอายุ 43 เล่าเหตุการณ์ตรงกันเราไม่เล่าซ้ำละแล้วก็ได้ยินแล้วว่าร้านชำพยายามจะบอกฝรั่งมาว่าเฮ้ย you go home go home นะ go home นะ
Sleep sleep ไปนอน
<laughs> เมาก็หลับจ้า
เออ
แต่เผอิญสื่อสารไม่ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วก็เลยวุ่นวายกันแบบนี้
แต่ต้องแยกประเด็นนะ
ค่ะ
คือฝรั่งอาจจะเมาแล้วเกเรอาจจะหัวร้อนหน่อยแต่ว่าไอ้การทำร้ายร่างกายเขาจนสาหัสแบบนี้คดีอาญานะ
ใช่
เราไม่รู้ว่าถูกตีจนสาหัสหรือล้มเองตามที่คุณคำเพียรบอกไง
ถูกไหม นี่ต้องไปสืบกันต่อ
คนก็เยอะพยานก็แยะ
ใช
นะฮะ
่